แก๊สเฮเวซ้ายบน
ซัดเลย
เออ
เป็นไรวิทยา
เดินมาละปืน
ปืนเป็นตัวเลย
อันไหนกันอะ
ต้นฟ้า
อยู่บ้านใหญ่
ผมด้วยได้ไหม
ได้แล้วก็ไปเคลมเครื่องพี่เซียต่อ
ไม่เค ปั่นด้วย
เฮ้ย
อยู่บ้านใหญ่
ไม่ได้ทันเคลมละอันนี้
ทำไมกูปั่นเร็วกว่าพวกมึงสองคนวะ
พี่
แต่มาต่อบอกสิ
ยอนเพิ่งมาพี่ยอนเพิ่งมา
เฮ้ยเฮีย
มาต้องนานแล้ว
เพิ่งมา
เอ้ ย
ปุ๊บ
นี่แต่เครื่องนี้เร็วกว่าเห็นไหมวิทยาดู
เฮ้ยเฮียมันไล่กูไม่พักเลย
ตัดมา50ละ
กูเจอเด็กกูเจอเด็ก
โอ้ ผ่านแป๊บเดียว 50แล้ว
เออแต่กูซัดมาหนึ่งเครื่องแล้วนะคนเดียวอะ
กูเจอเด็กไอ้เหี้ยแล้วหน้าต่างมันไม่ขึ้น
ผมก็หนึ่งเครื่องนี่ผมจะสองแล้วนี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ของเฮียอะไรยังไม่ถึงหนึ่ง
ลายยับกูจุกเด็กแล้วยับจานเจสอนกูมา
เป็นไง
โอ้ฟรีเลยผมไม่ได้ทำอะไรนะ
เอาต่อปั่นบ้างนะไม่ได้ตักเครื่องเลย
โดดก่อน มันทึบจุกเด็กให้เรามันทึบจุกเด็กให้เราครับทุกคนมาให้เราตีวงง่ายขึ้น สวย ทึบจุกเด็กให้เราให้เราตีวงง่ายขึ้น กูโดด เฮ้ย เฮ้ย ทึบจุกเด็กให้กูกูก็วิ่งอย่างเดียว แล้วก็
สอนน้องๆเขาจุกเดย์อีกแล้ว
อ่านรัดไม่ขึ้น
อะไรก็มันมีให้จุกก็ต้องจุกเด็กดิ
โอ้โห
เออ
เออ
เกมมีให้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเคมโอ้โห
โอ้
โอ้โหสามเครื่องติด
อืมเหี้ยเลย
เฮ้ย
แต่ไปยังไม่ถึงครึ่งเลยมั้งไอ้สัตว์เดียอน
กูโดดตรงนี้
ไหลเต็มแล้ว
70 70
อะไร ตอนแหล
75
เฮ้ย
10,000ตอนจบเกม
แล้วยังไล่อีก แล้วยังไล่อยู่
พี่เอกยังอีกเหรอ
ฮึ ฮึ
ยังไม่ได้เก็บเลยนะ
พับโอ้ยกูโดนยิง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 กูโดน
เฮ้ยพี่ยอนดูดิโห
กูโดนตีแล้วดีกว่า
โอ้โหพี่ย่าจะแตก
แต่แต้มไม่เต็ม
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อ
โอ้
พี่เอกเมียดีเนี่ย
เออกูมีอดีแป๊บนึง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 
ปล่อยมือละ ปล่อยมือแล้วนะ
อืม ปล่อยทำไม
แล้ว skill check ไม่มาไง
ฮึบ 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 ฮึบ
<laughs> ดีว่ะ
ฮึบโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ติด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 กูโดนตีกูโดนไอ้พับปับ
นี่ไงติดแล้วไงนี่ไงเห็นไหม timing อย่างดี
กูไปต่อ เอาดิเอาดิ เอาดิวะ จุกห้าเครื่อง จุกห้าเครื่องตึงๆพี่เอกโมโหแต่ฟัก ได้ไม้สองแผ่น
จุกเด็ก
อ่ะจุกเด็กอะไร
จุกเด็กตึง
เฮ้ยมันแขนตัดเลย
จุกเด็กก็ห้าเครื่องอ่ะ กูโดด
ไปเลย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 
กูโดด
นี่ไงเหี้ย แต่มันเอาต่อ
เฮ้ยแขนกูเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวรีบหาบ้านบ้านใหญ่ไม่ใช่ ตะวัน
ๆมันเล็กไม่ใช่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ซ้ายบนขาว
เฮ้ยผมเจอ quest ผมเจอ
เนี่ย
quest แป๊บนึง
เฟซอะไรก็ใต้ห่ากันแล้วนอตอตะลมไม่มา
เอ้า โอ้โห quest ผมไอ้เหี้ยมันเก็บเลย
จบเลยได้แบบ
เฮ้ย ตักปักไปเลย เก็บให้ลูกค้า11จุติทั้งหมด เขาจัดมา10แถม1ไม่มี 9วิ
รอ
อะไรจัดมา10แถมไป4เลยเหรอ
แถม1แถม1
เกิน ตาดาโกะ
กระดังโง
นี่ผมต้องพับ บาหยานเหก
ผ่านบ้านฟ้า
เรียบร้อย
พี่เอก
เฮ้ย ไอ้ยอนไม่บอกกูสักคำ เรียกกูพี่เอกแล้วก็วิ่งไป
ผมเรียก
เฮ้ย โอ้โห กูวิ่งลงบ้านฟ้าเลยอย่างนี้ไอ้สัตว์ ไม่เรียกกูสักคำ
คำสาปมันคืน คำสาปมันคืนนะ มันวาร์ปอัดมีแล้วมั้ง โอ้โห หลอกยับ หลอกยับอะ
หลอกยับหลอกย้อนหลอกซ่อนเงื่อน หลอกซ้อนหลอกย้อน อยู่กูบ้านฟ้า
โอ้โห ดูเดือดจัด
ดูเดือดเลือดพล่านไอ้ย้อนกูยังไม่ยอมเสียไม้บ้านฟ้าไม่ได้เด็ดขาดไอ้สัตว์
ดูเดือดจัด เป็นเด็กขาด
ไม่ต้องบล็อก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 กูเข้ามาทึบได้
โอเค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 
กูยังไม่เสียไม้บ้านฟ้าเป็นเด็ดขาดกูพับเลยแล้วกูก็ฮิวแล้วกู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 ก็ฮิวไปต่อ
ด่านที่สองเดินเลย
จะยอมปั่นไฟที่โอ
นี่ไงเนี่ยเครื่องผมเนี่ย
ดูด ดูดดูดดูดูดู
มันชุลมุนไงพี่
ดู
ได้แรงกดดัน
ดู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 
ตรงนั้น
ดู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  ไม่โดด โอ้โหแล้วเขายัด ฮึ ดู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  ไปบ้านฟ้า ขอผ่านหน่อยอย่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้น ขออนุญาตจ่ายไม้แพง <laughs> ขออนุญาตจ่ายไม้แพงครับกูไป
เปลี่ยนคนไล่ไง
เปลี่ยนเหี้ยอะไรมากูตาดำเด้งเลยตอน เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยวิ่งติด
ตามพี่ก็ติดจังเลยวะ
จริงจังดิ โอ้โห
เครื่องบ้านเล็กไม่มีคน
ก็กูจุกอะ
ทำแล้ว
กูจุก กูจุกก็ตามกูจริงจัง กูจุกรู จุกรู เฮ้ยจุกรูจุกรูโดด โดด
ทำไหมทำไหม
เป็นตัว
เป็นตัว
เอาเสร็จเลย
แล้วกูต่อยเขาอีกทีนึงกูยักหน้าไปลุยลุยต่อ กูลุยต่อย้อนกูลุยต่อ
ลากต่อ
ลุยต่อ
นั่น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 แน่ ไม่โดนหรอกรอบเนี้ย อันจริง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  จริงจริงจริงตาดำเด้ง เออไม่โดนหรอกอย่าหลอกฮิว ฮึบ เสียเชิง เฮ้ย <laughs> น้องจะเล่นแง่กับพี่งั้นเหรอ จะเล่นแง่กับพี่เอกงั้นเหรอ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยสุดท้ายยังไง ยังไงกูมาคอมแมปให้ก่อนติดได้ติดกูมาคอมแมปเลย
เนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กูมาคอมแมปเลย
ทันทันทัน
แอ
ไม่เลี้ยวเครื่องแล้ว
นแนนแน
ไอ้เหี้ยร้อนจัด
นแน
ช็อตนี้
น โดดหลอกโดดไปที นั่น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 แนนพับ
เฮ้ยโคตรไวอ่ะ
แอบลายปุ๊บปุ๊บเข้าลายนี้ปุ๊บออกคอมแมปไปเล่นตรงนู้นวิฮิว
รับ
เปิดแล้วนะ
ว้ายเหี้ยรู้อีก
ขวาบนนี่
มาแล้ว
ตรงเลยพี่ตรงเลย
หมดเลย
ไม่มีพลาด
แล้วมันขาด <laughs> มันยังจะรู้พวกมึงว่ามันจะมาตีกูให้ได้อะไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> เฮ้ยน้องเฟิงมันน่ารักเกินไปใช่ไหมโอ้โห พี่รู้พี่มันเลว <laughs> จีจีคุณจีจีก่อนเย้ย เบเกอร์
เอามาแล้วเหรอ
โมเลีย
กูเปิดมายังอ่ะ
เปิดแล้ว ฟังประตูบ้านใหญ่
โคตร
มัน add-on หรือว่าอะไรวะ มันพุ่งพังได้เลยเหรอ
อะไร
ไอออนแดงไอออนแดง
แดงก็ไอ้แดงแดงดิ
เอาแต่มันสไลด์ข้ามไม้ไม่ได้ไอออนเฮียเนี่ยโดนเปย์สัตว์
แค่ล็อกเครื่อง ล็อกเครื่องตรงนั้นอะ
มันไม่ได้โกงเหมือนไบค์ล็อกเครื่องล็อกแม่ง ดูไอออนเฮียนั่นไอ้เฮียเลย
ล่าบ้านใหญ่
ไอแดงอีกอันอะดีไอสเปรย์ต้นเกม
ไอ้เวทเกอร์ถ้าเล่นแบบว่าไปพุ่งบนปวดนี้ดีป่าวะ
ถ้าปวดคือเอาให้มันโดน
แบบ คือ
skill อะนะ
ใช่โดนสเกลไม่ใช้สเปรย์หมดอะ
ถ้าโดนอะดีถ้าโดนอะดีถ้าโดนอะดีแต่ถ้าไม่โดนก็เหี้ยทิ้งไปก็ดีอะ
You're merely postponing the inevitable.
อยู่กับกูซ้ายกลางไอ้อยู่กับกูบ้านใหญ่
แบบ เอาจนสเปรย์หมดอะ
เออถ้าหมดอะรวย
แล้วใส่ไอ้ดอนแดงมาต้นเกม ไปแล้วสี่
ใครก็จูไม่ได้
ไปแล้วสองกระป๋องอะ
ไปแล้วสองไอ้นี่สอง สี่กระป๋อง
โยโกโยโก เดี๋ยวกูบ้านใหญ่ เฮ้ยเย็ดเป็ดกูล้มว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เป็ดไม่ได้ เข้าล้มหรือไม่ล้มเนี่ยกูกำลังจะลอง
ไม่ล้ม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 
โอ้ยเหี้ย ไอ้ช่างหนช่างหนช่างหน เย็ด เบามาหน่อย
แค่
เล่นได้ปะเล่นได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ถอยหลังอะไรวะแม่ง รอบแบบไหน
มันต้องถอยหลังอะไรกูทำไม่เป็นไอ้เหี้ยอะไรมันยากจังด้วย
รีบาวกันหน่อยรีบาวกันหน่อย
ผมชอบ
กูบัตรลัดวะนอนไม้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  เพื่อน
ไปอยู่อะ
สวย
เอ้า
สวยครับสวยครับสวยครับ
ส่องเหรอ
ส่องมาฉาย
ทำเหี้ยเลย
Just accept your fate.
กูว่าทืบหมายอะไวกว่านะไอ้สัตว์มาพุ่งชนมาไอ้เหี้ยอะไรนะ
เอาติด
กูรอดึงมันขี้เกียจได้ไอ้เหี้ย ปั่น
โอ้โห ช็อตนี่ไอสัตว์ สวัสดีครับ
ครับ
ขาวขาวบ้านใหญ่
ป๊อปไม้เหรอหรือเหี้ย
ช่วยได้นะ
ไม่เหรอ
ใช่
เอาบ้านใหญ่ดิ
ฉีดให้ฉีดให้
ที่ไหนวะ ไม่ป๊อปไม่ป๊อปไม่รู้อ่ะ
นั่นแน่ดูโทษมันได้คิดว่า
อยู่กับผมสายบนครับ
พี่แค่ว่ากูเล่นนานนะปัดได้แค่2เครื่องเองเหรอวะ
สาม นี่เครื่องที่สี่
เอ้า ไม่โดนมัน ทิ้งแล้วหรอ ไอ้เบี้ยผมอยู่รอบนี้ว่ะ ยัดแล้ว ลื่นนะเออรถมันลื่นนะ ไว ย่าไปไหนวะกูต้องไปปั่น
ขวา ขวาบน
เออกูมี quest เปิดกล่องทำมา 3-4 วันแล้วกูไม่ได้เปิดกูลืม ขวาได้
เพื่อน
Do you actually think you can defeat me?
เมียดีปะ
นี่
เสร็จแล้ว
ไม่ใครอ่ะ
ไล่กูนั่นแหละ
ขวาบนซ้ายขวาบนขวาล่าง แดงเลยอ่ะ
นี่เหมือนโนวันเลยว่ะเดินไวที่ไหน
ยัดแล้วนะ
เปิดขวาอยู่ เสร็จแล้วขวา
เกือบไอ้สัตว์สวย แองเกมที่พี่เอกใส่อะนะ
ขวาบนเหรอ
มาปะ
ขวาบนขวาบนที่มันจะเอาอะ
ใช่ใช่ มายัง
มาละ
ปัดไม้ดิรอรูดฮะ เอาไอ้
มีปะเนี่ยโนวันอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
มานะสักพักใหญ่ๆแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เพหมดแมป <laughs>